สวัสดีครับ อยู่กับช่องเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กับ Mazda บี ที เอส สิบ Pro นะฮะ เฮ้ย เอาคอยให้พี่ด้วยสามสามหัว เนี่ยกว่าจะเสร็จนะครับ กว่าจะลองได้ อืมนี่ครับ น้ำมันหล่อลื่น <laughs> น้ำมันหล่อลื่น เนี่ยกว่าจะเสร็จนะสองวันสามวันนะครับ นี่ ข้างๆนี้ก็ซ่อมฟอร์ดมาด้า <laughs> อันนี้ก็ร้านเช็คปั๊มนะครับ ก็ มันเป็นงาน ทำร่วมกันนะครับ ระหว่าง ผมกับร้านเช็คปั๊มนะครับ เพราะว่า ผมไม่มีเครื่องมือไงก็ต้องอาศัยเขานะครับ คือทุกอย่างเวลาเกิดปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาร่วมกันนะรับผิดชอบร่วมกันนะครับ ผมไม่ได้ ปล่อยปละละเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งลอยแพนะครับ ผมไม่เคยทำแบบนั้นนะ แต่งานไกลๆเนี่ย งานไกลๆผมไม่อยากรับแล้วนะครับ เพราะว่า เวลามันมีปัญหามันก็ มันต้องรับผิดชอบเยอะนะครับ ไหนค่ารถยกรถสไลด์นะครับ แล้วก็มาแก้งานให้ลูกค้า รับงานประจำแถวบ้านดีกว่านะครับ สบายใจดี นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับ การรับชมคลิปสั้น ๆนะครับ กับ อีกหนึ่งร้านนะครับ มันจะขี้โม้ไปหน่อยนะ แต่แต่ถ้าสื่อสารกันรู้เรื่องก็ <laughs> ทำงานกันได้นะครับ นะ เนี่ยมีแต่ไก่ มีแต่ไก่ ไก่ชนทั้งนั้นเลย ขอบคุณมากเลยครับ ก็เดี๋ยวส่งงานแล้วคันนี้ งบประมาณเนี่ยโคตรถูกอ่ะคันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่า ตามใจลูกค้าเลยนะ แก้ปัญหาจบนะครับ แล้วก็ส่วนส่วนอาการในภายภาคหน้าก็ตามสภาพนะครับ ตามสภาพ ตามสภาพการใช้งานของอะไหล่นะครับ นะครับ ราคาถูกจะให้มันได้ร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ แต่แก้ไขให้ลูกค้ามีรถใช้ใช้งานได้ก็ถือว่าจบนะ นะครับ ลูกค้าโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาโอนตังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนงานรับประกันนี่ก็เป็นตัวผมเองนะครับ รับประกันให้ นะครับ ก็พอมีปัญหาก็ มาแก้ไขกันนะครับ ดูแลให้นะฮะทุกคันนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ ผมคลิปสั้นๆนะฮะข้องเก่งเก็บมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิต ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับสวัสดีครับ